ฮิวโก้และจริงใจถูกนำตัวกลับมาอย่าง Home School และโดนดัดนิสัยอย่างหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ 55 บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @bowchi5
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่อง Home School ตอนที่ 8 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram หลังจากเวลานั้นมาหนึ่งสัปดาห์ จริงใจและฮิวโก้อยู่ในสภาพที่ผอมซูบโทรมหมดเรี่ยวแรง ท่านอามินได้มาสอบถามว่าพวกคุณได้รับบทเรียนบ้างหรือยังซึ่งฮิวโก้กับจริงใจก็ขอร้องอ้อนวอนท่านอามินและยอมรับสารภาพผิดทุกอย่างว่าตนทำเรื่องผิดกฎของ Home School ไป และจะไม่ทำเช่นนั้นอีก ท่านอามินกลับบอกว่าไม่ การที่พวกคุณขอร้องอ้อนวอนผมแบบนี้แสดงว่าพวกคุณยังไม่รู้ซึ้งถึงความผิด ถ้าเมื่อไหร่พวกคุณรับรู้ถึงความผิด พวกคุณทั้งสองจะไม่อ้อนวอนผม แม้แต่สักคำเดียว เมื่อถึงเวลานั้นผมจะมาปล่อยพวกคุณเอง ผมอยากให้พวกคุณเชื่อมั่นใน Home School ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงคุณได้ ทั้งฮิวโก้และจริงใจ ขอร้องอ้อนวอนท่านอามินพยายามเคาะประตูขอความเมตตา แต่ท่านอามินก็ไม่เหลียวแลเลย วันนั้นท่านอามินได้มาบอกกล่าว เรื่องฮิวโก้และจริงใจ ว่าการคุมขังดูเหมือนว่าจะไม่ได้สอนสั่งทั้งสองให้ดีขึ้นเลย ทั้งสองยังไม่ได้รับบทเรียนเลยจำต้องลงโทษต่อไป จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมากิก็หวั่นใจเลยถามกับมาสเตอร์ การเปลี่ยนแปลงที่ว่าแปลว่าอะไร รู้ไหมว่าการขังแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าคะมาสเตอร์ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แต่บิลกลับบอกว่าทั้งสองทำผิดกฎนะมากิเมื่อทำผิดกฎก็สมควรต้องลงโทษฟูจิก็บอกว่าใช่ ก็จริงอย่างที่บิลพูด ไม่มีไอ้สองคนนั้นแล้วที่นี่มันสงบดีนายก็เข้าใจว่าฮิวโก้กับจริงใจชอบสร้างปัญหา แต่เขาเป็นเพื่อนเรานะ แล้วที่เขาโดนลงโทษนานขนาดนี้มันก็เกินไปนะมาสเตอร์ บางคนเห็นด้วยกับการลงโทษ บางคนก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งท่านอามินและ headmaster ก็ทำได้แค่ยิ้มมุมปาก ในเช้าวันต่อมาท่านอามินได้เชิญมาสเตอร์แพรพรเข้าพบ เพราะว่าตอนนี้น่าจะได้เวลาแล้วที่เราจะต้องเริ่มต้นเกมกิ้งก่า แต่คราวนี้เนี่ยผมต้องการให้มาสเตอร์ปรับแล้วก็เพิ่มความยากให้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมามาสเตอร์แพรพรคิดว่ามันยังเร็วไปหน่อย เด็กๆยังไม่พร้อม แต่ท่านอามินบอกว่าคุณกำลังประเมินเด็ก gen นี้ต่ำไป เด็กรุ่น Gen 6เนี่ยมีศักยภาพสูงกว่าที่เราคิด พวกเขาทำอะไรเกินความคาดหมายเราเสมอ แต่ผมเชื่อนะ ว่าพวกเขาคือความหวัง พวกเขาคือผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงสังคมของเรามาสเตอร์แพรพรเลยรับทราบทำให้เวลาต่อมานักเรียน Gen 6 ทั้ง 11 คนขาดฮิวโก้และจริงใจที่กำลังโดนคุมขังได้ถูกเรียกตัวมาที่สนาม โดยใจกลางสนามได้มีโทรศัพท์เก่าๆซึ่งทุกคนก็ประหลาดใจ โทรศัพท์ไม่มีตัวเลขเป็นหนึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไม่เคยอ่านเจอ ไม่เคยรับรู้ว่ามันมีอยู่ในโลกด้วย ยีลองไปตรวจสอบก็รู้ว่ามันใช้ไม่ได้ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ในความสงสัยนั้นก็ถูกแถลงไขด้วยเสียงตามสายของมาสเตอร์แพรพรสวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ฉันมีเกมสนุกๆมาให้พวกเธอเล่นกัน เกมนี้มีชื่อว่าเกมกิ้งก่าหมอก็สงสัยว่าเกมนี้แปลว่าอะไร แต่มาสเตอร์ก็ตอบว่ามันเป็นหนึ่งในหลักสูตรของ Home School รับรองว่าสนุกแน่นอน พวกเธอเห็นโทรศัพท์ตรงนั้นไหมจ๊ะ เดี๋ยวทุกคนจะต้องไปรับสายและรับบทบาท เพื่อรับทราบว่าพวกเธอเป็นสัตว์ชนิดไหน และหนึ่งในนั้นจะมีคนเป็นกิ้งก่า กิ้งก่าจะมีอำนาจสั่งสัตว์ตัวอื่นๆ ให้ทำทุกอย่างอะไรก็ได้ แต่กิ้งก่าห้ามเปิดเผยตัวตนให้คนอื่นรู้ และหน้าที่ของสัตว์ตัวอื่นๆ ก็คือตามหาตัวกิ้งก่าให้เจอ ซึ่งเกมนี้จะจบลงก็ต่อเมื่อมีคนจับได้ว่าใครเป็นกิ้งก่า ภายในเวลา 3 วัน หมอก็บ่นอีกแล้วโถเกมอะไรนะไม่เห็นน่าสนุกเลย ฟูจิก็บ่นว่าถ้าเราไม่เล่นละมาสเตอร์แพรพอเลยตอบ ถ้าไม่เล่น พวกเธอก็อดรู้ความคืบหน้าเกี่ยวกับจดหมายที่พวกเธอส่งกลับไปที่บ้าน ซึ่งไว้ไม่สนใจอยู่แล้ว ยีนก็ด้วย ผมไม่อยากรู้อยู่แล้วครับ เลยไม่จำเป็นต้องเล่น ผมไม่เล่นครับมาสเตอร์เลยอธิบายว่าฉันหมายถึง ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่ยอมเล่นเกม เพื่อนๆของเธอทุกคนก็จะหมดสิทธิ์ได้รู้เรื่องจดหมาย เพราะฉะนั้นถ้าพวกเธออยากรู้ พวกเธอทุกคนก็ต้องเล่นเกมกับฉัน ไว้ปรึกษาเพื่อนๆว่าจะเอาไง บิลก็ตอบมารวดเร็ว ว่าเราเล่นเกมกิ้งก่ากันเถอะฉันอยากได้จดหมายจากพ่อ บิลก็อยากได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าครอบครัวจะเป็นยังไงบ้าง ทีเบตก็ด้วย เขาเป็นห่วงแม่นายเองก็เช่นกัน ทุกคนเลยลงความว่าก็ได้ค่ะ พวกเราจะเล่นเกมกิ้งก่ากับมาสเตอร์ รับรองว่าเกมนี้มันจะสนุกมากกว่าที่พวกเธอคิดแน่นอน มาสเตอร์ได้ยินกรานหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ผลัดกันมารับสาย เพื่อรับรู้บทบาทในการเป็นสัตว์แต่ละชนิดที่มาสเตอร์ระบุ ซึ่งมันย่อมต้องเป็นความลับเมื่อเมฆรู้ว่าตนเป็นอะไร เขาก็ดูเลิ่กลั่กทุกคนมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกัน ทั้งบิลเพลงที่เบตยีนนายและเมื่อได้รับบทบาท บิลก็ถามว่ายอมรับเถอะว่าใครเป็นกิ้งก่าเกมจะได้จบพวกเราจะได้รับจดหมายจากทางบ้านไง แต่มาสเตอร์กลับพูดขึ้นมาว่าอะอย่าเพิ่งบอกเพื่อนล่ะว่าตัวเองเป็นกิ้งก่าเพราะถ้ากิ้งก่าถูกจับได้ก่อนเวลา3วันกิ้งก่าตัวนั้นก็จะโดนลงโทษพวกเธอต้องเล่นตามกติกาโปรดจำไว้ว่าการเล่นเกมกิ้งก่าในครั้งนี้คือหนึ่งบทเรียนสำคัญที่พวกเธอจะได้รับไปใน Home School แล้วในขณะเดียวกันถ้าพวกเธอตอบไม่ได้ว่าใครคือกิ้งก่าในเวลา3วันคนที่เหลือก็จะโดนลงโทษเหมือนกันและเมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไปคาบวิชาประวัติศาสตร์ก็ได้เริ่มต้นมาสเตอร์ปราสาทผู้ยียวนกวนประสาทเช่นเคยก็ได้มาแจกจ่ายงานให้กับทุกคนทำพวกเธอต้องทำการบ้านส่งผมให้ครบทุกหน้านะครับซึ่งการบ้านก็หนาเป็นปึกเลยถ้าใครทำไม่ครบรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นบทลงโทษรออยู่นะแต่ทว่าหมอกกลับได้การบ้านมากกว่าเป็นพิเศษมาสเตอร์บอกว่าเนี่ยคือของพิเศษสำหรับเธอเลยนะหมอกก็ถามว่าทำไมต้องพิเศษด้วยมาสเตอร์เลยหัวเราะและยิ้มเยาะก็เพราะว่ากิ้งก่าสั่งมาจ้าหมอกเลยฮะกูโดนคนแรกเลยเหรอเนี่ยหมอกมีบทบาทเป็นสุนัขโดนสั่งให้ทำการบ้านเพิ่ม2เท่าเมื่อหมอกโดนเมฆก็หัวเราะชอบใจโดนแล้วไงไอ้หมาโง่หมอกอ่ะไม่อยากเป็นหมาเลยจะให้กูกินอาหารไม่ได้ใช่ไหมและเมื่อได้เวลาพักกลางวันอาหารก็ถูกจัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้วซึ่งไว้ก็ชอบใจนี่เป็นลูกชิ้นสวีเดนที่เราชอบซึ่งเป็นหนึ่งก็จำได้ว่าอาหารมื้อนี้จะอร่อยแต่มื้อเย็นวันนี้ไม่อร่อยมันเป็น pattern เดิมซึ่งทำให้ทุกคนรอคอยอาหารมื้อนี้แต่ทว่าฟูจิกลับได้รับอาหารจานพิเศษโดยในนั้นบรรจุคำสั่งของกิ้งก่านั่นก็คือกระรอกงดอาหารหนึ่งมื้อทำให้ฟูจิโวยวายเลยล่ะอาหารมื้ออร่อยทั้งทีใครวะที่เป็นกิ้งก่าอย่าให้รู้นะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เธอโวยวายไปก็เท่านั้นครูพ่อบ้านได้แจ้งว่าทุกคนต้องทำตามคำสั่งของกิ้งก่าหลังจากนั้นเนี่ยคำสั่งของกิ้งก่าก็โผล่ออกมาแบบไม่พักทำให้ทุกคนไม่พอใจแน่นอนเมื่อฟูจิโวยวายหมอกเองก็ยังโมโหกับการบ้านที่ต้องทำเป็น2เท่าเลยพยายามตีโพยตีพายว่าใครคือกิ้งก่าเมฆที่เป็นฝาแฝดก็ยิ้มเยาะชอบใจเห็นแฝดตัวเองอารมณ์เสียทำให้สองแฝดเริ่มมีปากเสียงกันเองหมอกคิดว่าไอ้เมฆแน่ๆต้องเป็นกิ้งก่ามันน่ะชอบหัวเราะสะใจเวลาเห็นคนอื่นโดนคำสั่งอ่ะซึ่งหมอกก็ตอบว่าใช่ต้องเป็นไอ้เมฆแน่ๆเพราะตอนที่มารับสายโทรศัพท์ไอ้เมฆทำหน้าแปลกๆกูอยู่กับมันมาตลอดชีวิตกูจะไม่รู้นิสัยมันได้ไงในตอนนั้นเสียงตามสายก็ได้ดัง นี่พวกเธอมั่นใจเลยใช่ไหมว่าเมฆเป็นกิ้งก่าหมอกส่วนเมฆเองก็หาว่าหมอกเป็นกิ้งก่าเหมือนกันยังไงเราก็รู้ไต่กันและกันเลยมั่นใจแน่ๆว่าแฝดของตนเป็นกิ้งก่าในเมื่อตอบไปแล้วสิทธิ์ในการตอบมีเพียงครั้งเดียวซึ่งทั้งสองก็ตอบผิดทำให้ถูกลงโทษไป โดนจับไปขังโดยปริยาย ที่เมฆทำหน้าประหลาดใจตอนรับสายก็เพราะว่าตัวเองเป็นเห็บไงล่ะเห็บก็ต้องคู่กับหมาเมฆก็ต้องคู่กับหมอกเมื่อมีคนโดนลงโทษสี่สหายก็ได้รวมหัวกันว่าเราจะตอบมัวๆไม่ได้เด็ดขาดแต่เราก็หาตัวลำบากว่าใครเป็นกิ้งก่าแต่ที่แน่ๆเมฆกับหมอกไม่ใช่และพวกนายล่ะคิดว่าไงไว้ก็บอกมาบางทีฉันอาจจะเป็นกิ้งก่าก็ได้นะมากี่ตอบอย่างรวดเร็วว่าแกไม่ใช่กิ้งก่าหรอกนะใครๆก็มองเธอออกนี่เธอไม่รู้ตัวบ้างหรอว่าเวลาเธอคิดอะไรสีหน้าจะออกมาชัดเจนนายได้กล่าวไว้ก็ตอบไม่จริงนะฉันเก็บอาการเก่งจะตายแต่นายมองออกว่าไว้กำลังเล่นสนุกตัวเองไม่ใช่กิ้งก่าสักหน่อยนี่น่าฉันบอกขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนๆก็ตอบมาอื้มและหัวเราะชอบใจแต่แล้วทันใดนั่นเองมาสเตอร์ดีลักก็ได้เอาซองมามอบให้กับไว้และมากิเป็นคำสั่งของกิ้งก่าจ้าซึ่งคำสั่งก็ได้ระบุว่าไว้ที่รับบทบาทเป็นกวางต้องเป็นภารโรงมากิที่เป็นแมวก็ต้องเป็นภารโรงเหมือนกันพวกเธอจะต้องทำความสะอาด Home School ทุกซอกทุกมุมถ้าไม่เสร็จก็จะไม่มีสิทธิ์เข้านอนนะจ๊ะ <laughs> มาสเตอร์ดีลัก enjoy กับชีวิตทุกวันตลอดจริงๆถูกวาดล้างถูถูกวาดกวาดซึ่งถ้าทำไม่เสร็จก็ไม่ได้เข้านอนบุรุษอย่างในและที่เบตก็อาสาจะมาช่วยทั้งสองแต่นั่นก็ทำให้พวกเขารู้แล้วว่าไว้กับมากิไม่ใช่กิ้งก่าแน่ๆสี่สหายได้ร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาดที่เบตอาสาตนเลยชวนนายไปด้วยนายก็ถามเอาจริงที่เบตทำตัวเท่ตลอดเลยนะแต่สุดท้ายก็ยอมช่วยเพื่อนเมื่อถึงเวลาที่ความคิดของมากิได้ไหลเธอก็เริ่มจดว่าใครรับบทบาทเป็นอะไรบ้างและได้ถามนายกับทิเบตว่าช่วยบอกเราได้ไหมว่าพวกเธอเป็นอะไรทั้งสองไม่มีความลับให้กันและกันและยอมรับตามตรงว่าทิเบตนั้นเป็นสิงโตส่วนนายเป็นฉลามไว้เป็นกวางมากิเป็นแมวและทบทวนเพื่อนที่โดนคำสั่งจากกิ้งก่าอย่างหมาเห็บก็คือเมฆและหมอกกระรอกก็คือฟูจิที่โดนให้อดอาหารเหลือแค่เพลงบิวยีนและเป็นหนึ่งที่ยังเป็นผู้ต้องสงสัยยังระบุไม่ได้ว่าใครเป็นกิ้งก่าเป็นไปได้ว่ากิ้งก่านั้นอาจจะเป็นหนึ่งในทั้งสี่เพราะพวกเรายังไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดอะไรพวกเราก็ต้องหาให้เจอและจบเกมนี้ด้วยกันค่ำคืนนั้นที่หอพักชายมาสเตอร์แชมป์ได้มาตามเป็นหนึ่งเพราะว่ามีคำสั่งจากกิ้งก่ามอบหมายให้เขาทำนั่นก็คือให้วิ่งรอบสนาม2ชั่วโมงและแน่นอนในกับทิเบตที่ไปช่วยมากิและไว้ทำความสะอาด Home School ในวันนี้ถือว่าเป็นการกระทำนอกคำสั่งของกิ้งก่าเลยโดนลงโทษเป็นเพื่อนเป็นหนึ่งหอหญิงก็มีตัวแทนมาเหมือนกันซึ่งนั่นก็คือเพลงวิ่งไปยาวๆเลยนะบีเวอร์วิ่งจนกว่าจะครบ2ชั่วโมงซึ่งเพลงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกิ้งก่าถึงต้องลงโทษเราที่เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยก็รู้อยู่ว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงเพลงล้มลงวิ่งต่อไม่ไหว ทิเบตเลยอาสาว่าถ้าไม่ไหวก็ขี่หลังแล้วสิถ้าทำไม่จบแล้วก็จะมีบทลงโทษนะเป็นหนึ่งก็ไม่รีรอรีบมาขึ้นหลังทิเบตนายก็ตอบว่าอย่าไอ้ทิเบตมันชวนเพลงไม่ใช่แกเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งก็ขอโทษฮ่าอุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะไม่เหนื่อยซะแล้วสุดท้ายเพลงก็ขึ้นหลังทิเบตเลยวิ่งจนครบเวลาที่กิ้งก่ากำหนดในวันที่2ของการเล่นเกมคำสั่งของกิ้งก่าก็มาอย่างต่อเนื่องแมวอย่างมากี้โดนสั่งให้เรียงหนังสือตามหมวดหมู่ตัวอักษรคู่กับสิงโตอย่างทิเบตฟูจิก็โดนสั่งให้อดอาหารอีกแล้วผู้หญิงเวลาโมโหหิวมันน่ากลัวนี่มึงคิดจะให้กูลดความอ้วนเหรอวะไอ้กิ้งก่าแค่เนี้ยกูก็ผอมจนไม่มีแรงแล้วไวเองที่โดนอดอาหารก็หงุดหงิดจนทนไม่ไหวเมื่อไหวไม่พอใจนายก็ยอมมอบมื้ออาหารให้เป็นสุภาพบุรุษให้กับไว้ตลอดเลยในวันนี้คำสั่งของกิ้งก่าก็มาอย่างไม่พักทั้งให้กระรอกแมวและกวางทำความสะอาดข้าวก็ไม่ได้กินฟูจิเริ่มทนไม่ไหวจะเอาแรงที่ไหนมาทำตามคำสั่งโดยที่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นยังไม่มีคำสั่งของกิ้งก่าส่งมาถึงบิวและยีนเลยมันน่าแปลกประหลาดใจจนทุกคนเริ่มคิดว่าทำไมทั้งสองไม่โดนคำสั่งแล้วเนี่ยฟูจิและผองเพื่อนเลยมาถามทั้งสองว่าทำไมพวกเองยังไม่โดนบิวก็ตอบว่าไม่นะเราไม่ใช่กิ้งก่าอย่าเพิ่งคิดสิยินก็ตอบว่าไม่กูก็ไม่ใช่กูก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมกูไม่โดนคำสั่งแต่ที่แน่ๆกูไม่ใช่กิ้งก่าซึ่งเหตุผลนั้นก็ฟังไม่ขึ้นทั้งสองดูเลิ่กลั่กและมีเลสไนแถมฟูจิก็สงสัยไอ้ยีนมากไอ้ยีนคงมีความสุขที่ได้ลงโทษเพื่อนๆคนอย่างมึงน่าจะทำได้นะขนาดโรงงานพ่อมึงมึงยังเผาได้เลยความลับนี้เอาซะทุกคนตกใจว่ายีนเผาโรงงานพ่อตัวเองไปทำไมและอีฟูจิมึงรู้ได้ไงฟูจิก็บอกว่าพ่อกูรู้จักพ่อมึงและกูได้ยินจากพ่อว่าโรงงานพ่อมึงเนี่ยมีคนจงใจวางเพลิงและคนนั้นก็น่าจะเป็นมึงซึ่งยีนก็บอกว่านี่มันคนละประเด็นเกี่ยวอะไรกับเกมกิ้งก่าฟูจิเลยบอกก็เล่าไว้เพื่อนๆจะได้รู้นิสัยมึงไงว่ามึงเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ขนาดพ่อตัวเองมึงยังเคยทำร้ายมันเลยยีนก็บอกว่ากูมีเหตุผลที่กูไม่ชอบพ่อกูมึงอย่ายุ่งได้ป่ะฟูจิเลยถามเหตุผลอะไรยีนก็เล่าว่าไอโรงงานนั่นทำคนตายไปเยอะแล้วที่กูเผาทิ้งมันก็ถูกต้องแล้วเว้ยตัดภาพในวันวานยีนเคยบ่นพ่อว่าใช้แรงงานคนงานมากเกินไปบางคนก็ล้มป่วยมันไม่ดีนะพ่อควรให้เวลาพักพวกเขาบ้างซึ่งพ่อก็ไม่เห็นด้วยเอ็งเป็นเด็กเอ็งยังไม่เข้าใจหรอกว่าโรงงานเนี้ยมันต้องผลิตตามยอดก็แค่เย็บผ้ามันจะทำให้คนตายอะไรนักหนาวะถ้าเราไม่ทำเราก็ขาดรายได้สิแต่ยีนคิดว่าแบบนี้มันไม่สมควรนะพ่อพนักงานก็ลาป่วยไปเยอะพ่อเลยให้บทเรียนว่าถ้าในอนาคตแกต้องสืบทอดโรงงานต่อจากฉันเนี่ยห้ามมีความคิดอ่อนด้อยแบบนี้เด็ดขาดแกต้องหัดมองภาพรวมสิวะยีนก็ตอบกลับพ่อไปว่าผมจะไม่ทำงานแบบพ่อเด็ดขาดพ่อก็ตีโพยตีพายเป็นอะไรของมึงวะยีนมีคนเป็นร้อยเป็นพันต้องการอยากได้โรงงานของกูแต่มึงกลับไม่ต้องการและไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่กูหาเงินมาส่งมึงเรียนเนี่ยและมึงก็เป็นลูกชายคนเดียวของกูถ้ากูไม่ให้มึงจะไม่ให้หมาที่ไหน ยีนก็ยืนกรานในเหตุผลของตนว่าพ่อใช้แรงงานลูกจ้างหนักไปแต่พ่อก็ย้ำเตือนว่าที่มึงมีทุกวันนี้ก็เพราะกูยีนเถียงคำพ่อไม่ตกฟากเลยโดนพ่อฟาดหน้าไปหนึ่งทีด้วยความโมโหและความรักในความยุติธรรมที่เขามีไม่อยากให้ลูกจ้างทำงานจนตายไปหลายคนเขาเลยราดน้ำมันเผาโรงงานของพ่อตัวเองเพื่อยุติการใช้แรงงานที่มากเกินกว่าเหตุซึ่งฟูจิได้ฟังก็คิดว่านี่มึงจะเล่าเหตุผลว่าที่มึงทำเพราะมึงเป็นฮีโร่เหรอยีนใครจะไปเชื่อคนอย่างมึงวะมันฟังไม่ขึ้นเว้ยพ่อมึงน่ะเคยเล่าให้ฟังว่าวันๆมึงก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยยีนก็ไม่ชอบใจฟูจิเอ้ยแล้วมันใช่เรื่องที่มึงต้องมาพูดกับกูไหมและมึงก็อย่ามาตัดสินกูมึงไม่ได้รู้จักกูสักหน่อยฟูจิหรือสวนกลับว่ากูเองก็ไม่ได้อยากรู้จักมึงหรอกในตอนที่การถกเถียงกำลังเมามันมาสเตอร์แพรพรก็เข้ามาและบอกว่าอะเด็กๆใจเย็นๆนะเรายังอยู่ในเกมเหลือเวลาอีกไม่มากฟูจิเธอจะยืนยันคำตอบไหมซึ่งฟูจิก็ไม่กล้าตี 100% ว่าไอยีนเป็นกิ้งก่าทุกคนเครียดมากเลยมาสเตอร์แพรพรเลยกล่าวว่าอย่าเครียดมากสิเกมก็เล่นกันสนุกสนุกนะฉันก็ชอบที่ได้เล่นเกมแบบเนี้ยแต่ยีนกลับบอกว่าผมไม่สนุกด้วยและเดินจากไปดูเหมือนว่าเรื่องเล่าของยีนนั้นจะไปกระตุกจิตกระชากใจคนอย่างบิลในค่ำคืนนั้นสาวๆได้รวมหัวกันทบทวนเรื่องของยีนที่หอหญิงซึ่งฟูจิก็ยังมั่นใจว่าต้องเป็นไอยีนแน่ๆแต่บิลกลับกล่าวว่าเราเชื่อยีนนะจากเรื่องที่ยีนเล่ามันฟังดูมีเหตุผลมากกว่าก็เราควรเชื่อใจเพราะเราเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะแต่ฟูจิตอบว่าไม่มึงเองก็น่าสงสัยนะบิลนอกจากไอยีนก็มีมึงนี่แหละที่ไม่เคยโดนกิ้งก่าลงโทษแต่บิลก็ยืนกรานว่าตนไม่ใช่กิ้งก่าเราเป็นม้าตั้งหากฟูจิเชื่อเราสิเราไม่ใช่กิ้งก่าจริงๆฟูจิก็คิดว่าจนกว่าจะหาหลักฐานได้กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นคอยดูเถอะกูจะหาให้ได้ว่าใครมันสั่งให้กูเป็นแบบนี้อดข้าวอยู่ได้จะนอนก็ไม่หลับโถ่เอ้ยโมโหหิวมากเลยแต่ในเช้าวันต่อมาก็เช่นเคยบีเวอร์ถูกสั่งงดข้าวนั่นก็คือเพลงแมวอย่างมากกี้และกวางอย่างไหวก็โดนงดอาหารเช้าเหมือนกันแต่เมื่อมองดีๆแล้วทุกคนโดนงดมื้อเช้ายกเว้นผู้ต้องสงสัยอย่างบิลและยีนที่ได้ข้าวกันแค่2คนฟูจิเลยปักใจเชื่อต้องใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆพวกมึงทั้งสองต้องเป็นกิ้งก่ากัน2ตัวเพราะพวกมึงไม่เคยโดนลงโทษแถมยังไม่เคยงดอาหารบิลยืนกรานว่าตนไม่ใช่ถ้าทุกคนไม่ได้กินข้าวเราก็ไม่กินเธอได้ความจานข้าวของตนยีนก็ด้วยกูก็ไม่กินเว้ยอดไปพร้อมกันนี่แหละทุกคนก็วิ่งจนเหนื่อยเหมือนกันพอไม่ได้กินก็ไม่ได้กินเหมือนกันยีนนั้นกังวลใจกับเกมมาบ้าที่ปั่นประสาทเขาบิลเองก็หวาดระแวงที่เพื่อนมองเธอเป็นผู้ต้องสงสัยแต่เห็นยีนนั้นหนักกว่าแต่บิลก็เชื่อว่ายีนไม่ใช่กิ้งก่าหรอกยีนเลยถามว่าทำไมเธอถึงเชื่ออย่างนั้นบิลก็ตอบว่าจากเรื่องที่ยีนเล่ายีนไม่น่าจะเป็นกิ้งก่านะเราเชื่อที่ยีนเล่าเรื่องโรงงานของพ่อที่ยีนเผานะเราจะไม่โทษยีนหรอกนะเพราะเราเข้าใจ ยีนก็ยิ้มและพยักหน้าแต่ก็ตอบว่าคนอย่างเธอที่โตมาในครอบครัวดีๆจะไปเข้าใจได้ยังไงบิลเลยตอบกลับว่าเธอรู้ได้ไงว่าเราโตมาในครอบครัวดีๆพ่อเราก็ทำให้คนตายเหมือนกันนะแต่ยีนก็เห็นว่าบิลดูรักพ่อมากนี่แถมอยากได้จดหมายจากพ่ออีกด้วยไม่ใช่หรอบิลเริ่มสะอื้นใช่เรารักพ่อนะรักมากด้วยล่ะน้ำตาของเธอเริ่มคลอแต่พ่อเรานี่แหละคือต้นเหตุทำให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนจนถึงคิดจะปลิดชีวิตตัวเองย้อนกลับในวันวานที่เพจดังเพจหนึ่งได้โพสต์ว่ากำนันบอใบไม้ได้ฉ้อโกงจนเป็นเหตุทำให้คนปลิดชีวิตเพื่อนๆของเธออ่านข่าวใน Facebook และมาเล่าให้เธอฟังว่ากำนันบอใบไม้โกงจนชาวนาอยู่ไม่ได้ซึ่งบิวก็คิดว่าไม่น่าเลยคนเป็นข้าราชการทำไมต้องทำตัวแบบนี้ด้วยเพื่อนๆเลยถามเธอไม่คิดบ้างหรอว่ากำนันบอเนี่ยอาจจะเป็นกำนันเบิร์ดพ่อของเธอข่าวลือมันก็มีดังอยู่ทั่วว่าพ่อเธอทำตัวไม่ดีแต่บิวก็กล่าวปกป้องพ่อไม่ใช่พ่อเราสักหน่อยเธอก็รู้ว่าพ่อเราเป็นคนใจดีบริจาคสร้างอะไรไปตั้งเยอะเธอจะไปเชื่อข่าวลือพวกนั้นทำไมอ่ะแต่เพื่อนๆก็รับรู้ว่าคนในอำเภอต่างรู้กันดีว่ากำนันเบิร์ดเป็นคนยังไงบิวกล่าวปกป้องพ่อตัวเองจนมีปัญหากับเพื่อนและไล่เพื่อนออกไปจากห้องไม่ต้องกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกนะถ้ายังเห็นว่าพ่อเราเป็นคนไม่ดีแต่บิวก็รับรู้อยู่แก่ใจว่ากำนันบอที่เห็นในข่าวคือพ่อของตนแน่ๆเพราะข่าวลือที่คนเขาลือกันหนาหูเธอได้เห็นมากับตาพ่อเป็นนักการเมืองที่ชอบฉ้อโกงรีดไถสินทรัพย์จากชาวบ้านแต่เราก็รักพ่อเราไงเราเลยพยายามมองข้ามเพราะสุดท้ายเราก็ทำใจไม่รักพ่อไม่ได้เราเลยทำเป็นไม่รู้ไปซะเพราะยังไงพ่อก็เป็นคนที่แสนดีกับเราตลอดไปแต่ยีนก็พูดว่าพ่อเธอทำผิดนะบิวบิวรู้แต่เราไม่กล้าพอที่จะทำแบบยีนไงเราว่ายีนเท่มากๆเลยนะที่กล้าลุกขึ้นมาเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้สิ่งนั้นจะเป็นพ่อตัวเองก็ตามยีนเลยโล่งใจอย่างน้อยๆก็มีคนเข้าใจความกล้าแบบนั้นน่ะเราต้องใช้เวลาเหมือนกันจนกว่าจะลงมือไม่ใช่ใครทุกคนที่จะทำแบบเราได้และมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับว่าครอบครัวตัวเองมันไม่ดีแต่บางทีเธอก็ต้องเลือกทำสิ่งที่มันถูกต้องดีกว่านิ่งเฉยและปล่อยให้มันผิดแล้วเธอก็ต้องหลอกตัวเองไปวันๆบิลก็ได้แต่พยักหน้าอย่างน้อยๆเธอก็ได้บทเรียนจากผู้ชายที่ดูก้าวร้าวคนนี้เมื่อทั้งสองโล่งใจเข้ามาในอาคารไม่นานสี่สหายก็ได้มาดักรอที่เบสอาสาเป็นคนเจรจาเรามีเรื่องอยากจะคุยด้วยพวกแกบอกเราได้ป่ะว่าพวกแกเป็นสัตว์อะไรซึ่งทั้งสองก็เปิดเผยตัวตนว่าบิลนั้นเป็นหมายีนเป็นหนูตอนนี้พวกเราต่างเป็นสัตว์ทุกตัวยีนบอกว่าตัวเองเป็นหนูบิลยืนยันว่าตัวเองเป็นม้าซึ่งไม่มีกิ้งก่าเลยสักคนหรือว่าจะมีคนโกหกไวเริ่มคิดแล้วนะแต่ถ้าเป็นบิลกับยีนพวกเราไม่มีหลักฐานว่าเป็นม้ากับหนูจริงไหมได้แต่สงสัยคนที่เรายืนยันแล้วว่าไม่ใช่กิ้งก่าคือคนที่โดนลงโทษแต่บางทีคนที่โดนลงโทษอาจจะลงโทษตัวเองซึ่งเป็นแผนของกิ้งก่าขึ้นชื่อว่ากิ้งก่ายอมเปลี่ยนสีไปมาได้ตลอดก็ถูกของนาย บางทีอาจจะเป็นแผนซ้อนแผนให้เราโฟกัสเป้าหมายไปที่ยีนกับบิลที่ไม่เคยโดนคำสั่งมากิเริ่มวิเคราะห์ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันทำให้พวกเราชี้เป้าไปที่ยีนกับบิลหรือนี่จะเป็นความจงใจของกิ้งก่าที่เบสก็ตอบว่าใช่ก็จริงของเธอเราก็เห็นด้วยกับประเด็นนี้แต่ถ้ามันดูเดาง่ายเกินไปก็ดูไม่เหมาะสมเป็นมาสเตอร์แพรพรน่าจะเป็นแผนที่หลอกให้เราได้มากกว่านี้แผนที่สูงกว่านี้งั้นก็แสดงว่ามีคนโกหกจริงๆไว้ได้พูดขึ้นมาแล้วใครล่ะที่โกหกฟูจิหรอแกล้งโมโหหิวอาละวาดหรือเป็นหนึ่งดูเซอร์เซอร์แต่ก็ไม่น่าจะใช่ป่ะน่าจะหลอกใครไม่เป็นสุดท้ายพวกเราก็มาระแวงกันเองมาสเตอร์แพรพรก็คงสนุกเนาะเฮ้อคิดไปก็คิดไม่ออกในพูดถูกพวกเราเอาแต่สงสัยกันเองว่าในหมู่พวกเราเป็นกิ้งก่าจนพวกเราเริ่มระแวงกันเองจนลืมโฟกัสว่าทั้งที่จริงอาจจะไม่มีตั้งแต่แรกก็ได้นะใช่มาสเตอร์แพรพรบอกว่าเธอสนุกที่ได้เล่นเกมนี้หรือว่าอาจจะเป็นมาสเตอร์เองที่เป็นกิ้งก่าเพราะเธอก็เป็นผู้เล่นตามคำพูดที่เธอกล่าวตอนนี้เริ่มคิดแล้วมาสเตอร์แพรพรอยากให้พวกเราระแวงกันเองใช่ใช่มากิตอบว่าใช่และตลอดมาคำสั่งของกิ้งก่าก็มีมาสเตอร์เป็นผู้ส่งสารหรือว่าอาจจะเป็นมาสเตอร์ต้องเป็นมาสเตอร์แน่ๆคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆในวันต่อมาพวกเขาเลยมาดักมาสเตอร์แพรพรและชี้เป้าว่าเราจับกิ้งก่าได้แล้วพวกเราขอตอบว่ากิ้งก่าก็คือมาสเตอร์แพรพรไงคะซึ่งมาสเตอร์ก็ยิ้มและฉุดใจไม่ตอบใดๆฟูจิที่เดินมาแล้วสองคนนี้ล่ะอีบิวกับอีไม่เคยโดนคำสั่งเลยนะทั้งซีนอและอธิบายถึงทฤษฎีที่ขบคิดตั้งแต่เมื่อคืนว่าความเป็นไปได้มากที่สุดที่กิ้งก่าจะสนุกกับการเล่นเกมนั่นคือการอยู่เหนือกฎเกณฑ์มาสเตอร์ไม่เคยบอกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้เล่นแต่บอกอยู่ตลอดว่าตัวเองสนุกที่ได้เล่นเกมนี้ใช่แล้วจ้ามาสเตอร์แพรพรได้กล่าวขึ้นชื่อว่าเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีได้ตลอดนะในเมื่อทั้งสี่หน่อยืนยันว่ามาสเตอร์แพรพรเป็นกิ้งก่ามาสเตอร์ก็ยอมเปิดเผยตัวว่าเธอนี่แหละคือกิ้งก่าที่ทุกคนตามหากิ้งก่าที่มอบหมายคำสั่งให้กับทุกคนเพราะมีแต่มาสเตอร์เท่านั้นที่รู้ว่าใครรับบทบาทเป็นสัตว์ชนิดอะไรตั้งแต่แรกมาสเตอร์แพรพรนี่ร้ายจริงๆเห็นนิ่งๆเนิบๆแต่ก็แสบไม่เบาบิลเริ่มถามเรื่องจดหมายจากครอบครัวมาสเตอร์ก็บอกว่าจะให้ก็ต่อเมื่อทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันซึ่งเมฆและหมอกก็ถูกปล่อยตัวและได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วมาสเตอร์ก็คือกิ้งก่าเอาซะหงายเงิบไปเลยซึ่งในตอนนั้นเองสองคนที่หายหน้าหายตาไปนานก็ได้เดินกลับมานั่นคือฮิวโก้และจริงใจแต่กลับมาในสภาพเหม่อลอยหน้าตาดูไม่มีสีสันจนมากิเริ่มหวั่นใจและไต่ถามว่าเป็นอะไรทั้งสองก็ไม่ตอบไม่นานเหล่ามาสเตอร์ก็ได้เดินเข้ามาเพื่อมอบจดหมายที่ตอบกลับจากครอบครัวแต่มาสเตอร์ยังไม่ทันจะพูดอะไรมากิรีบไต่ถามว่าฮิวโก้กับจริงใจเป็นอะไรทำไมดูแย่จังมาสเตอร์ก็บอกว่าทั้งสองแค่ถูกทำโทษตามความผิดที่ก่อเอาไว้และเมื่อเวลามาถึงทั้งคู่ก็จะถูกปล่อยตัวออกมามันก็แค่นั้นใช่ไหมจ๊ะฮิวโก้จริงใจ ทั้งสองก็พยักหน้าตามคำสั่งของมาสเตอร์ มากิคิดจะค้านมาสเตอร์ก็ตอบว่าแต่ทุกอย่างเป็นไปตามกฎของ Home School เพลงก็ถามมาสเตอร์เรื่องจดหมาย สิ่งที่พวกเธออยากรู้อยู่ในนี้แล้วจ้าที่เปิดออกมาบรรจุไปด้วยความว่างเปล่ามาสเตอร์บอกว่ามันอาจจะไม่มีจดหมายตั้งแต่แรกเพราะไม่มีครอบครัวไหนตอบกลับจดหมายของพวกเธอเลย ซึ่งบิลและเพลงไม่เชื่อแน่ๆว่าพ่อของเธอจะทำอย่างนั้นไม่จริงอ่ะบิลได้กล่าวพ่อของหนูต้องเขียนถึงหนูแน่ๆหนูไม่เชื่อมาสเตอร์หรอกที่เบสก็ไม่เชื่อไม่มีทางที่แม่จะไม่ตอบจดหมายของผมมาสเตอร์ไปผ่อนก็ตอบว่าจริงสิพวกเธอไม่ควรเชื่อกิ้งก่าไปซะทุกอย่างนะกิ้งก่าอาจจะกำลังปั่นหัวพวกเธออยู่ก็ได้บางทีจดหมายของพวกเธออาจจะไม่เคยถูกส่งออกไปหรือไม่ก็จดหมายจากทางบ้านอาจจะถูกกิ้งก่าซ่อนไว้ก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกว่ากิ้งก่าจะทำอะไรอ๋อแต่ทั้งหมดก็เป็นแค่เกมไม่ต้องจริงจังกันนะจ้าเด็กๆหวังว่าพวกเธอจะสนุกกับเกมกิ้งก่าของฉันและมาสเตอร์แพรพรก็เดินจากไปทุกอย่างมันน่าโดนถีบสักทีจริงๆตัดภาพมาที่ท่านอามินที่เรียกมาสเตอร์แชมป์เข้ามาพบบอกว่าเด็ก gen เนี้ยน่าประทับใจจริงๆผมว่าถึงเวลาแล้วที่มาสเตอร์แชมป์ต้องไปเล่นเกมกับพวกเขามาสเตอร์ก็เห็นด้วยเพราะงั้นให้เริ่มหลักสูตรใหม่ได้เลยผมอยากรู้ว่าเด็กๆพวกนี้จะผ่านได้ไหมมาสเตอร์แชมป์ก็กล่าวรับทราบครับท่านอามินผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับท่านอามินได้กล่าวเป็นครั้งสุดท้ายว่าผมหวังว่าเกมที่มาสเตอร์แชมป์สร้างขึ้นมาเนี่ยจะทำให้นักเรียน gen นี้จำไปจนวันตายและแล้วในตอนนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย